แนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับบริเวณที่เป็นร่องแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้แปรงขนาดต่างๆนะคะทำความสะอาดพวกซอกมุมได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทำให้ดูนะคะ เพียงแค่เราสเปรย์ไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวแปรงนะคะขัดได้เลย แบบนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยทำความสะอาดนะคะ ได้ครอบคลุมพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะคะ
พอเราสเปรย์เสร็จนะคะ เราก็เช็ดทำความสะอาดได้เลย ซึ่งตัว TD LVP Cleaner นะคะ ข้อดีก็คือน้ำยาตัวนี้เนี่ยจะไม่ทิ้งคราบมันเลยนะคะ ให้สัมผัสที่รู้สึกใหม่แล้วก็สะอาดในทันที เหมือนเราได้รถใหม่เลยสำหรับตัวแปรงนะคะ ก็มีหลากหลายคุณภาพหลากหลายราคานะคะ แนะนำให้เลือกขนแปรงที่ไม่นุ่มหรือแข็งจนเกินไป เพื่อให้ปลอดภัยต่อพื้นที่ผิววัสดุภายในทั้งหมดค่ะ
ก็จะเห็นได้เลยนะคะ จากเมื่อกี้บริเวณนี้นะคะ ที่เมย์ใช้แปรงนะคะเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะ ว่ามันมีพวกซอกมุมนะคะ อยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้แค่ผ้าเนี่ยมันอาจจะเข้าถึงซอกมุมไม่ได้นะคะ แต่เนื่องจากว่าเรามีแปรงนะคะ เราก็จะสามารถขัดพวกเข้าซอกแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะทำให้เราสามารถขัดได้ครบครอบคลุมทุกพื้นที่เลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการดูแลรักษารถยนต์ภายในง่ายๆด้วย 2 ขั้นตอนนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดด้วยตัว LVP Cleaner นะคะ แล้วเราจะมาลงต่อด้วยตัวเคลือบบำรุงด้วย LVP Conditioner นะคะ ซึ่งจากที่เมย์รีวิวมานะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าวิธีการทำเนี่ยง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองสินค้าได้ที่ร้าน OSAKA99 ได้เลยนะคะ
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน OSAKA99 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ LINE ID @osaka99 ได้เลยค่ะ